สวัสดีแฟนมวยทุกคนครับต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่ยไดโน Channel นะครับ พาแฟนมวยย้อนกลับไปดูสุดยอดคู่มวยในอดีตคู่นี้ครับอนุวัฒน์แก้วสัมฤทธิ์ เจ้าของฉายาเพชรฆาตขนตางอนครับ เจอกับฟ้าใหม่สกินเดียวยิมนะครับ พิกัดน้ำหนัก 126 ปอนด์ ชกกันเป็นคู่เอกศึกสสมหมายนะครับวันที่ 31 สิงหาคมปี 52 นะครับที่วิกแอร์ราชดำเนิน ยกนี้ยกที่ 2 นะฮะ ฟ้าใหม่นี่ข้ามฝั่งมาจากสายศึกเกียรติเพชรแล้วครับ ของโปรโมเตอร์ชุนเกียรติเพชร ชั่วโมงนั้นนี่เรียกว่าสดแรงขึ้นมาครับ สายศึกเกียรติเพชรนี่ปราบมาหมดแล้วครับ เอาชนะเด่นคีรีสอสมหมายนี่ได้คู่ดูเดือดประจำปีเลยนะครับที่วิกหมอชิด แล้วก็มีดีกรีเป็นแชมป์เฟเธอร์เวท126 ปอนด์ของช่อง7สีด้วยครับ ไฟนี้ขึ้นชั้นเจอกับรุ่นพี่อย่างอนุวัฒน์ครับโอ้โหโดนเตะขาต่อยหมัดมีอาการครับ อนุวัฒน์แม่ดีกรีเยอะแยะมากมายครับยอดมวย2ปศแชมป์มวยรอบอีซูซุครั้งที่14แล้วก็เข็มขัดอีกหลายเส้นเลยครับ ถ้าจะให้นับนี่นับไม่หมดจริงๆครับ เกียรติประวัติของ อนุวัฒน์ลูกศิษย์ของพ่อเลี้ยงสีเมืองสิงห์สวนเงินนะ ยก2นี่โอ้โหดูครับเร่งกะเอาถึงน็อกเลยครับอนุวัฒน์ ฟ้าใหม่นี่เจียนอยู่เจียนไปครับ โดนเตะขาโดนหมัดมีอาการตลอดครับ โอ้โหพยายามจะฟันศอกสวนเหมือนกันครับ มวยเข่าแล้วครับฟ้าใหม่ แต่ว่าพอโดนขาแล้วนี่ดูครับทำท่า ออกอาการตลอดเลยครับ ให้ยก2ก็เกมนี้เปิดแล้วครับ จับในครับจังหวะนี้มีศอกเริ่มจะตั้งหลักได้ครับช่วงปลายยก สำหรับฟ้าใหม่ ดูครับทีมงานเกียรติเพชรนี่ไปเชียร์กันเต็มมุมแล้วครับยุคนั้นนี่โอ้โหมวยดังเยอะแยะมากมายครับ นี่ครับโดนขาออกอาการอีกแล้วครับช่วงปลายยกที่2อนุวัฒน์ได้ทีนี้ดูครับ เน้นที่ขาของฟ้าใหม่ครับขาซ้ายนะครับ แก พอเดินเข้าไป ปั้มเข่าแล้วก็พอโดนก็ออกอาการตลอดครับ ทางด้านฟ้าใหม่ มุมนี้ไม่ชัดเท่าไหร่ครับต้องขออภัยแฟนมวยด้วย ยกที่2ครับอนุวัฒน์ออกมาผ่อนเกมบ้างครับ ต้นยกนี่กะเร่งกะเอาถึงน็อกแต่ว่าเอาไม่ลงฮะ ฟ้าใหม่โดนเจ็บๆแต่ว่ากัดฟันสู้ฮะ หมดยกที่2ครับ รายการมวยนัดนั้นนะครับศึกส.สมหมาย31 สิงหา52นะครับคู่รองนี่สเก็ตดาวเพชรพญาไทเอาชนะดาวประกายอขวัญเมืองนะครับ ยอดซุปเปอร์ปืนรัตนาครับชนะเป็นเอกสิทธิ์หนุ่มน้อย ลุงรัตน์นราติกุลครับแพ้เสกสรรอขวัญเมือง เป็นไทยสิทธิ์หนุ่มน้อยชนะศักดิ์สิทธิ์ศรีเทเวศนะครับแล้วก็คู่แรก เทพกรเล็กอขวัญเมือง ชนะปราบปรามเล็ก เพชรราชภัฏ บนเวทีครับ ยกที่3เริ่มจะเร่งเกมแล้วครับฟ้าใหม่ รอช้าไม่ได้เลยครับยกนี้นี่ออกมาปั้มเข่าเป็นการใหญ่ ทีมงานก็สั่งให้เดินแล้วครับ ถ้าเกิดถอยนี่โอ้โหโดนเตะขาลากแน่ๆครับ เน้นวงในอาชีพถนัด เด้งตีครับ เสียบเข่า สดกว่านุ่มกว่าครับฟ้าใหม่ หรือว่าเพชร พจน์น้อยศักดิ์สิงห์ขอนแล้วครับสมัยเข้ากรุงใหม่ๆโดนหมัดของอนุวัฒน์ เริ่มจะทนได้แล้วครับฟ้าใหม่ ปั๊มรัดฟัดตีบทไปเรื่อยเลยครับ อนุวัฒน์พื้นเพนี่ไม่ค่อยจะชอบเข่าเท่าไหร่นะ จังหวะนี้ อนุวัฒน์หักเอาฟ้าใหม่ล้มลงไป ยังพอมีความเก่าแล้วครับ ดูฮะ ต่อยหมัด พลังกำปั้นยังไว้ใจได้ครับอนุวัฒน์ ถึงแม้ว่าจะกำศึกมานานครับ ดูฮะปั้มตีเริ่มจะได้เฮขึ้นมาครับโอ้โห ตีได้เน้นๆหลายดอกครับ ฟ้าใหม่โอ้โหดอกนี้ โอ้ลูดลงไปคาเข่าครับ ทำท่าไม่ดีครับอนุวัฒน์ โดนเข่าแล้วนี่ ดูฮะรับเข่าเยอะๆหมดหรือเปล่าครับ มุมนี้ไม่ชัด ขออภัยแฟนมวยด้วยนะครับ ต้องลากออกมาตีมุมนี้ครับฟ้าใหม่ มุมนี้นี่ติดกระทิงแดงครับ ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ช่อง YouTube เราแต่อย่างใดฟันศอกครับ เอาละครับยกนี้เป็นเกมของ ฟ้าใหม่ นะครับปั๊มตีบทรัดฟัดเหวี่ยงไปเรื่อยนี่ออกอาการหมดครับทางด้านอนุวัฒน์ จังหวะนี้ พยายามจะกอดเอาไว้ครับไม่ให้ฟ้าใหม่ตีได้ถนัด ดูฮะเสียงกองเชียร์ที่มุมน้ำเงินนี่กระโดดโลดเต้น เสียบเข่าครับ ถอดหัวออกมาครับอนุวัฒน์หาจังหวะต่อยแล้วครับ ยก2นี่เป็นยกของอนุวัฒน์แต่ยก3นี่ต้องบอกว่าเป็น ยกที่ฟ้าใหม่ทำได้ดีครับยกนี้ถึงตัวแล้วปั้มตีครับ โอ้ยกนี้ตีทั้งยกเลยครับ ฟ้าใหม่สกินเดียวยิม ดูครับแกไล่ตั้งแต่ฝั่งนู้นมาฝั่งนี้ครับ ถึงตัวตลอดครับ อนุวัฒน์ก็โหถอดหัวแล้วครับหาจังหวะต่อย หมดยกที่3ครับ เอาละครับได้กันคนละยกนะครับ ตามต่อยก4ดูยกนี้ครับ ฟ้าใหม่ยังคงใช้แผนเดิมนั่นก็คือ เดินถึงตัวแล้วก็ปั้มตีเข่าครับ โยนเข่าเข้าไป อนุวัฒน์ ยังไม่ได้จังหวะต่อยเลยนะครับตอนนี้ พอต่อยไม่ถนัดนี่ ฟ้าใหม่เริ่มจะไม่กลัวแล้วครับ หลังจากที่ยก2นี่แทบเอาตัวไม่รอดนะครับโอ้โหกระทุ้งแต่ละดอกนี่แหละครับแผนถนัดครับสดกว่านุ่มกว่าใหญ่กว่าครับเด้งตี เสียบเข่าครับ ดูครับหมัดของอนุวัฒน์นี่เฉียวไปเฉียวมาฮะ ต่อยได้ทีสองทีครับฟ้าใหม่ถึงตัวอีกแล้ว ขยับเดินต่อครับเสียบเข่าครับฟ้าใหม่ ขานี่จากที่เจ็บตอนนี้แทบจะ ไม่เจ็บแล้วครับเป็นกลายเป็นชาไปแล้วครับ ยังคงเป็นฟ้าใหม่ที่ขยับเดิน ถอยไม่ได้เลยครับเจอกับอนุวัฒน์ แม่พอไปถอยนี่เหมือนกับเปิดโอกาสให้อนุวัฒน์ได้ต่อยหมัดครับ นี่ครับ แม่แกทำท่าจะออกมาเต้นครับฟ้าใหม่ พอฟ้าใหม่ออกมาถอยนี่โอ้โหเสียงเชียร์ของอนุวัฒน์นี่ดังกระหึ่มขึ้นมาอีกครับ ดูครับเดินต้องเดินตลอดครับโอ้โดนถีบหงายท้องครับ โอ้ เสียท่าครับจังหวะนี้โอ้โหกระทุ้งอีกดอกหนึ่ง หนักเหลือเกินครับเข่าของฟ้าใหม่ อนุวัฒน์ยังไงครับ ฟ้าใหม่ไม่เดินครับเอาแล้วครับพอไม่เดินนี่โดนเลยครับ นี่แหละครับอย่างที่บอก เจอกับอนุวัฒน์นี่ถอยไม่ได้จริงๆครับ หันไปมองพี่เลี้ยงบอกเอาไง ลูกพี่บอกเดินสิครับจะอะไรแล้วครับโอ้โหเข่าของฟ้าใหม่กระโดดเข่าลอยเข้ามา เดินต่อครับฟ้าใหม่ โดนเตะขาครับเสียบเข่าครับ อนุวัฒน์เตะขาต่อยหมัดเอาแล้วครับชุดนี้ ฟ้าใหม่ออกอาการเจ็บครับโอ้ทำท่า เวียงหมัดกลับหลังออกลูกมั่วไปเลยครับ โอ้นี่ครับพอไม่เดินนี่เปิดโอกาสให้อนุวัฒน์ได้มีโอกาสได้เตะได้ต่อยครับ ทำท่าเจ็บขาอีกแล้วครับ โอ้ทางด้านฟ้าใหม่ เอาแล้วครับโอ้ต้องถอยออกมาตั้งหลักเลยครับ อาการออกเยอะเหลือเกินครับทางด้านฟ้าใหม่ยกนี้ ทั้งที่ต้นยกนี่ทำมาดีๆนะครับ เอาละครับสถานการณ์เริ่มจะพลิกกลับนะครับ โดนแล้วครับ เป็นโอกาสของอนุวัฒน์บ้างครับจังหวะนี้โดนหักล้มลงไป ต่างฝ่ายต่างหมดแล้วครับอยู่ที่หัวใจแล้วครับตอนนี้ใครจะดีกว่า โอ้โหอนุวัฒน์ตอนนี้นี่เหมือนกับมีกำลังใจฮึดขึ้นมาอีกครับเพราะว่าฟ้าใหม่ออกอาการเยอะเหลือเกินหมดยกที่4โอ้โหคู่นี้พลิกไปพลิกมาครับหลายตลบครับ ยกสุดท้ายครับ ดูครับว่ายังเกิดอะไรขึ้นครับยกนี้ดูฮะโดนเตะขาอีกแล้วครับ ยังเจ็บอยู่เลยนะครับ โอ้ขาซ้ายแทบจะยืนไม่ไหวครับ ทางด้านฟ้าใหม่ ทีมงานบอกแข็งใจหน่อยไอ้หนูพยายามจะบอกให้ฟ้าใหม่เดินไปจับตีครับ แต่ว่าตอนนี้อนุวัฒน์ไม่ยอมให้ตีแล้วครับ อนุวัฒน์นี่เน้นที่ขาอย่างเดียวแล้วครับขาซ้ายของฟ้าใหม่ ดูครับ ต่อยหมัดครับอนุวัฒน์วงในก็กอดเอาไว้ฮะ นี่ครับความเก๋า กอดแบบนี้ก็ตีไม่ทันโอ้โหนี่ครับดันเททิ้งไปเลยครับ ความเก๋ายังงัดออกมาช่วยได้ครับทางด้านอนุวัฒน์แก้วสำลิด ดูครับหาจังหวะเตะ ฟ้าใหม่เสียบเข่าครับ โอ้โหโดนเตะขา ดูฮะขายืนแทบไม่ไหวครับ โอ้โห นี่ครับโดนเตะมาตั้งแต่ยก2แล้วครับ อาการนี่ป้อแป้ครับ โอ้โหเจ็บเหลือเกินครับตอนนี้อนุวัฒน์หาจังหวะต่อยก่อนครับเสียบเข่า จังหวะนี้ ตีไม่เจ็บแล้วครับฟ้าใหม่โดนหักล้มอีกแล้วโอ้โห ดูครับแทบจะไม่อยากลุกครับหมดแรงครับ ทั้งเจ็บขาอีกครับอ่ะ โดนย้ำไปที่แผลเดิมครับขาซ้ายครับไหวไม่ไหวครับฟ้าใหม่ อนุวัฒน์ไม่รอช้าครับย้ำไปที่ขาซ้ายโอ้โหสุดจะทนครับ จบเลยครับที่ยก5ครับกรรมการวรศักดิ์ภักดีคำโบกมือ bye bye ครับ อนุวัฒน์แก้วสำลิด เป็นฝ่ายเอาชนะน็อกฟ้าใหม่สกินเดียวยิมครับ ยกสุดท้าย โอ้โหครับพ่อเลี้ยงสีเมืองสิงห์สวนเงินครับ เสื้อสีชมพูขึ้นไปแสดงความยินดีกับลูกศิษย์ครับ จบยกสุดท้ายอย่างสะใจแฟนมวย